ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเอาเทคนิค การใส่ material สำหรับ วัตถุที่ทำการ boolean ไว้นะครับ อ่ากรณีที่เรา boolean นะครับ แล้วทำการซ่อนวัตถุไว้นะครับ แล้วเราต้องการใช้สี material เนี่ย สมมติว่าผม ให้ชิ้นนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วตรงเนี้ย ตรงขอบนี้นะครับ ผมต้องการจะให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ผม ปกติเราจะใช้ edit mode ในการเลือก face แล้วก็กด assign ใช่ไหมครับ แต่กรณีเนี้ยถ้าเรา boolean แล้วซ่อนวัตถุเนี่ย มันเลือกตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีนะครับ วิธีเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ ตรงขอบนะครับ ก็คือให้เราสมมุติว่าผมจะเปลี่ยน ขอบตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ เราจะต้องทำการ ใส่สีให้กับตัวที่ boolean ก่อนนะครับ ก็เลือกเป็นสีเขียวนะครับ โอเค แล้วก็ลองปิดดูนะครับ อ่า มันยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ วิธีก็คือนะครับ ให้เราทำการเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อนตัว boolean ตัวนี้ไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้เรานะครับ กดเพิ่มตรงนี้นะครับ add material slot เข้ามาเนี่ย แล้วตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นสีเขียวนะครับ อ่า มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้แล้วนะครับ มันจะเหมือนกับ ตัวนี้เลยนะครับ ต้องเป็น material ตัวเดียวกันนะครับ พอเราเปลี่ยนสีตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองปิดดู อ่า สังเกตว่าตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นทริค สำหรับการใช้ boolean นะครับ อ่า สมมติว่าตัวนี้ผมเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผม copy ตัวนี้นะครับในการ เพื่อเปลี่ยนชื่อของมันนะครับ เพื่อ copy มันออกมานะครับ เป็นอีกหนึ่ง material นะครับ อ่า แล้วพอ ผมลองซ่อนตัวนี้ดูเนี่ย มันยังเป็นสีส้มอยู่นะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันก็ add แล้วก็เลือกเป็น ชิ้นนี้เลยนะครับ มันจะเป็นตัวเนี้ยเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เลือกเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นสอง material นะครับ สำหรับตัวกล่องสีส้มนี้นะครับ แล้วก็ลองซ่อนดูนะครับ อ่า ตรงที่มันเจาะ boolean เนี่ย มันก็จะเป็นสีม่วงแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สำหรับวิธีนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูนะครับ กด new แล้วก็ เลือกสีม่วง อ่าแล้วก็เพิ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เดี๋ยวสีให้มันต่างกันนิดนึงนะครับ ก็กดเลือกเป็นศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็ซ่อนตัวนี้นะครับ อ่า วิธีนี้ผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ในการเปลี่ยนสีตัวขอบนะครับ ก็เป็นวิธีที่ จำเป็นมากเลยนะครับสำหรับใครที่ทำวัตถุที่มีการ boolean แล้วไม่ได้ apply นะครับแล้วทำการซ่อนวัตถุไว้นะครับ ซึ่งการไม่ apply boolean นะครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่า เราสามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับ เนี่ยเราสามารถกลับไปแก้ไข ได้นะครับ ข้อดีของการไม่ apply นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเทคนิค ที่เอามาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามาลงให้อีกนะครับผม ก็จะเน้นแบบ อ่า playlist มือใหม่นะครับผมได้เพิ่ม playlist สำหรับมือใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสอน อ่าเบื้องต้นเยอะๆนะครับสำหรับ playlist มือใหม่นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ